เคยรู้ไหม วันโกน วันพระ เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้าง ทั้งในนรกและสวรรค์ มหัศจรรย์วันพระ วันพระเกิดอะไร เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้าง ทั้งในนรกและสวรรค์ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ เรื่องราวที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ วันพระคือ วันประชุมถือศีลฟังธรรม ในพระพุทธศาสนา เดือนหนึ่งมีสี่วัน ในวันพระตลอดเวลาหนึ่งเดือน ตั้งแต่ข้างแรมจนถึงข้างค่ำ สิบห้าค่ำ หนึ่งเดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในวันนี้ถ้ามนุษย์ทำความดีก็จะถูกเจ้าหน้าที่เขตบันทึกไว้ในแผ่นลานทอง แล้วเจ้าหน้าที่ในแต่ละเขตก็จะรวบรวมแผ่นทองไปให้อากาศเทวาเพื่อรวมบัญชีไปให้หัวหน้าอากาศเทวา แล้วรวบรวมไปให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แล้วนำไปถวายท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เพื่อรายงาน ท้าวสักกะเทวราชก็ทำการประชุมคณะกรรมการเพื่อรายงานในวันโกนหรือก่อนวันพระหนึ่งวัน วาระการประชุมมีสองวาระคือ ข้อหนึ่ง เรื่องราวของดาวดึงส์ ข้อสอง เรื่องราวของท้าวจตุโลกบาลที่เอาบัญชีมารายงาน เทวดาบางเหล่าดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อสิ้นบุญ ผลแห่งความประมาท วิบากกรรมเก่าจึงส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายก็มี ตามกำลังบาป บางก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี เพราะฉะนั้นท้าวสักกะเทวราช ท่านจึงสอนเอาไว้ว่า อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง แล้วก็สั่งสมบุญด้วยการเจริญพุทธานุสติ แล้วก็ไปที่จุลามณี เทวดาบางเหล่าดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อเธอสิ้นบุญ ด้วยผลอันเหลือจากกุศลกรรมในอดีต ทำให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาบางเหล่าไม่ประมาท มีทิพยสมบัติมาก มีกามอันเป็นทิพย์ที่ประณีต แต่ไม่มัวเมา มันเพิ่มเติมกุศลกรรม ด้วยการไปนมัสการพระจุลามณี หลังจากที่ฟังธรรมในสุธรรมสภาเสร็จแล้ว เมื่อเธอหมดบุญ หมดสิ้นอายุไขในภพนั้นแล้ว จะกลับมาจุติในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์อีก หรือไปเกิดในสวรรค์ ชั้นที่สูงขึ้นไป ตามกำลังบุญ สรุปว่าเป็นการย้ำให้เทวดาไม่ประมาทให้เจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ หลังจากท้าวสักกะให้โอวาทเสร็จ เวลาค่ำของโลกมนุษย์ท้าวสักกะจะประกาศให้เทวดาที่มาประชุมที่สู่ธรรมเทวสภาว่าในช่วงเวลาในวันที่ผ่านมานี้คือวันพระหมู่มนุษย์ทำบุญบางพวกก็ดูแลบิดามารดาบางพวกก็ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีจำนวนมากน้อยเพียงใดหรือทำกุศลกรรมอะไรต่างๆเป็นต้น คือจะประกาศในช่วงพระจันทร์ขึ้นในเมืองมนุษย์จะประกาศถึงมนุษย์และหมู่มนุษย์ว่าพวกไหนที่ทำบุญใหญ่ให้เทวดาทั้งหลายได้อนุโมทนากัน ถ้าช่วงใดที่มนุษย์สร้างบุญน้อยเทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะคุยกันในหมู่เทวดาว่าสวรรค์คงจะว่างนรกคงจะแน่น หากมนุษย์ประมาทในการดำเนินชีวิต หากช่วงใดที่มนุษย์ที่ทำบุญมีจำนวนมากเทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะดีใจ รัศมีกายก็จะแพรวพราวทีเดียวจะปรารภว่าในอนาคตสวรรค์คงจะเนืองแน่น นรกคงจะว่างแน่นอนเลย ในยมโลกเมื่อถึงวันพระก็จะหยุดพักจากการทันทรมานสัตว์นรก ในช่วงเวลาที่ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำคือวันพักในยมโลกแต่ในมหานรกไม่ได้พัก อุสธนรกก็ไม่ได้พัก ในช่วงคืนเดือนเพ็ญเจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะหยุดพักทรมานสัตว์นรกจะยืนดูเฉยๆ เจ้าหน้าที่บางพวกที่ครบกะก็จะกลับไปพักที่จตุมหาราชิกาแล้วก็จะมีผลัดใหม่เข้ามา พวกที่ยังไม่หมดกะก็จะยืนดูยืนเฝ้าสัตว์นรกไม่ให้หนีไปไหน สัตว์นรกก็จะหมดแรงนอนอยู่กับพื้น บางพวกที่อยู่ในหม้อทองแดงไฟก็จะไม่ลุกไหม้แต่น้ำในหม้อยังร้อนอยู่แต่ร้อนลดลงมาหน่อย เหมือนไฟในเตาในโลกมนุษย์ที่พอดับไฟน้ำก็ยังร้อนอยู่แต่ไม่เดือดพล่าน บางพวกก็ขึ้นมาอยู่บนปากหม้อได้ พวกที่กำลังปีนต้นงิ้วต้นงิ้วนี้ไม่มีในมหานรก จะมีแต่ในยมโลก ต้นงิ้วในวันพระ น้ำงิ้วจะหดกลับเข้าไป สัตว์นรกก็จะมีโอกาสลงมานอนพักอยู่กับพื้น บางพวกก็ร้องครวญครางร้องขอความเห็นใจ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่แปลงร่างเป็นสุนัขปากเหล็ก อีกาปากเหล็ก ก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมเป็นกุมภัณฑ์ แต่เจ้าหน้าที่ที่ใกล้จะหมดกรรมจากที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์อยากทำโทษสัตว์นรกสักเท่าใด ก็จะปลอบสัตว์นรก เช่น อดทนหน่อยนะ แต่พอเลยวันพระไป ก็จะเริ่มทันทรมานกันต่อไป ตามปกติ ถ้าโชคดีญาติที่อยู่บนเมืองมนุษย์ อุทิศบุญมาให้ ก็จะพ้นกรรมเร็วขึ้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของผู้พิพากษา คือพญายมราช พอถึงวันพระใหญ่ หรือวันเพ็ญก็จะพักการพิพากษา บางท่านหมดกะก็จะไปพักที่จตุมหาราชิกา แล้วก็จะมีพญายมราชชุดใหม่มาเปลี่ยนรับหน้าที่แทน พวกที่ยังไม่หมดกะก็มีโอกาสพัก แล้วก็อาจจะไปทานอาหารทิพย์ตามกำลังบุญของตน โดยส่วนใหญ่อาหารจะเป็นเนื้อสดๆ เป็นของสดของคาว ถ้าหากญาติทำบุญให้ โดยอุทิศแบบเจาะจง สัตว์นรกในยมโลกก็จะได้รับบุญนั้น พอพ้นวันพระแรมหนึ่งคำ ถ้าหากสัตว์นรกหมดกรรมก็จะพามาทีโรงพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรับรู้ในบุญที่ญาติอุทิศมาให้ แล้วก็จะส่งไปเกิดตามกำลังบุญของตนต่อไป เรื่องความสำคัญของวันพระ ความสำคัญของวันพระ จากพุทธานุญาต ให้มีตัวแทนสงฆ์รูปหนึ่ง สวดทบทวนสิกขาบท ที่ทรงบัญญัติไว้เป็นระเบียบปฏิบัติ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก และเพื่อความบริสุทธิ์ในเพศสมณะ ที่ต้องบริบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ และปัญญา อันเป็นทางหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ตามเส้นทางของพระพุทธศาสนา โดยมีพระภิกษุสงฆ์ผู้สวดทบทวน เมื่อสวดถึงข้อใดแล้ว มีพระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ประพฤติผิดข้อบังคับนั้น จะเปิดเผยท่ามกลางที่ประชุม หรือที่เรียกว่าแสดงอาบัติ ซึ่งถือปฏิบัติเช่นนี้ สืบต่อๆกันมา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ก่อให้เกิดผลดังนี้คือ ข้อหนึ่ง เกิดความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคณะสงฆ์ ด้วยระเบียบปฏิบัติที่หมั่นทบทวน และเตือนตนด้วยการแสดงการยอมรับในสิ่งที่ตนละเมิดเพื่อแก้ไขต่อไป ในข้อนี้มีปรากฏเด่นชัดเมื่อครั้งพุทธกาล คือเมื่อครั้งพระภิกษุชาวเมืองโกสัมพีทะเลาะเบาะแว้งแต่ความสามัคคีกัน ภายหลังเมื่อกลับมีความสามัคคีใหม่ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ประชุมทำอุโบสถ สวดพระปาติโมกข์เป็นกรณีพิเศษที่เรียกว่าวันสามัคคีอุโบสถ ข้อสองการหมั่นทบทวนอย่างสม่ำเสมอทำให้พระธรรมคำสอนไม่คลาดเคลื่อนเลื่อนหาย และทำให้หมู่คณะจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ วันอุโบสถนั้น นอกเหนือจากเป็นวันสำคัญของทางคณะสงฆ์ดังกล่าวแล้ว ยังเป็นวันประชุมฟังธรรมของหมู่พุทธศาสนิกชนตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในส่วนของพุทธศาสนิกชนนั้นการละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ผ่านการแสดงออกเป็นรูปธรรมด้วยการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาก็จริงแต่ในชีวิตประจำวันแล้วโลกภายนอกสำหรับคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนเต็มไปด้วยข้อจำกัดในการกระทำความดีเหล่านั้นให้สมบูรณ์ ดังนั้นวันอุโบสถจึงเป็นการปรารภเหตุที่จะให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มีโอกาสหันกลับมาทบทวนการทำดีดังกล่าวโดยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนามากขึ้นเป็นพิเศษ เรื่องพิธีรักษาอุโบสถ พิธีรักษาอุโบสถ อุโบสถแปลอย่างตรงตัวว่าการเข้าจำถือเป็นอุบายหรือกลวิธีสำหรับขัดเกลากิเลสอย่างหยาบให้เบาบางลง ไม่ให้ทับถมพอกพูนมากขึ้น และเป็นทางนำไปสู่ความสงบระงับ อันเป็นความสุขสูงสุดในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชนจึงนิยมประพฤติปฏิบัติกัน อุโบสถเป็นชื่อของกุศลกรรมอันสำคัญอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา มีสองอย่างคือ ข้อหนึ่ง ปกติอุโบสถ คืออุโบสถที่รักษากันตามปกติธรรมดา ในเฉพาะวันหนึ่งและคืนหนึ่งในวันพระ คือวันขึ้นแรมแปดค่ำ สิบสี่ หรือสิบห้าค่ำ ข้อสอง ปฏิชาคาระอุโบสถ คืออุโบสถที่รับรักษาเป็นพิเศษกว่าปกติ คือรักษาคราวละสามวัน จัดเป็นวันรับวันหนึ่ง วันส่งวันหนึ่ง เช่นรักษาอุโบสถในวันแปดค่ำ ก็รับตั้งแต่วันเจ็ดค่ำ แปดค่ำรักษา และเก้าค่ำเป็นวันส่งเป็นต้น โดยเนื้อแท้การรักษาอุโบสถก็คือการสมาทานรักษาศีลแปดอย่างเคร่งครัด เป็นเอกัจฉะสมาทานมั่นคงอยู่ด้วยความผูกใจตลอดกาลของอุโบสถที่ตนสมาทานนั้น จึงเป็นเหตุให้เกิดประโยชน์สำคัญดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น สาธุ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ